ฝูงเบ้อเร่อเลยครับ ไก่ป่า <laughs> ตัวใหญ่ด้วยเหมือนไก่แจ้แต่ไก่ป่านะครับ เพราะเขาจะตื่นกว่าปกติ ตอนนี้มากินแมลงที่ ตรงบริเวณ เรือนปลูกองุ่นนะครับ แปลงสาธิตอินทผลัมเต็มเลยครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เป็นฝูงเลย ตอนนี้เขาจะอยู่กับเราแล้ว นี่ ผมจะขยับนะครับ เพื่อให้เขาเคลื่อนไหวเห็นไหมครับ เขาเร็วมากครับ เขาจะเร็วกว่าปกติ เห็นไหมครับ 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 ตัวใหญ่ๆเท่าไก่แจ้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นฝูงเลย 7-8 ตัวกับ10 ตัวนะครับ